แฟนคลับเป็นงงค่ะ ล่าสุดโทนี่ประกาศปล่อยเรือนหอแล้วแหละค่ะ ชีวิตหลังจากแต่งงานทางด้านของหนุ่มโทนี่ออกมาเผยทริปสวีทกับภรรยาสาวแก้วจริญญา ที่ลงภาพอวดหุ่นแซ่บในชุดว่ายน้ำจนโดนแซวใหญ่เลยนะคะว่าหวงภรรยา เพราะภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยเบลอทั้งเซตเลยแหละค่ะ จงใจจะถ่ายให้มันเบลอหรือเปล่า หรือว่าไม่อยากให้ใครเห็นใช่หรือไม่ แหมทางด้านเจ้าตัวก็แก้ตัวบอกว่า คือเราไม่ชินกับกล้องมองเป็น art แล้วกัน งาน art ครับตั้งใจให้เป็นแบบนั้นจริงไหมก็ตั้งใจไหมหรอ ก็ตั้งใจอยากให้มันออกมาสวยๆแบบนั้นก็สวยเหมือนกันนะครับ เป็นแนว art art ดี ถามถึงบ้านที่เขาใหญ่ล่ะ เราซื้อเลยหรอ ใช่ครับ ถามว่าถูกใจยังไง ก็ชอบอากาศนั่นแหละครับ คือเราชอบอากาศภายใน มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนความเป็นเขาใหญ่ให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้น เหมือนจะซื้อบ้านแต่เราก็ได้บรรยากาศโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือโซนต่างๆ เขามีโรงแรม มีสนามกอล์ฟ มีอะไรอยู่ในนั้นด้วย เหมือนเราได้มีโอกาสไปเที่ยวที่นั่นและขับรถไปเล่นๆ ไปรอบๆเลยครับ ไปร้านอาหาร จริงๆเนี่ยเราไปไปมาๆอยู่สักพักแล้วครับที่นั่น ไปเจอได้ยังไง ตอนนั้นหมอเจี๊ยบไปถ่ายละครด้วยกันที่เขาใหญ่ครับ แล้วหมอเจี๊ยบเนี่ยเหมือนเขามีบ้านอยู่ข้างในนั้นอยู่แล้ว เราก็ไปเที่ยวเล่น เขาก็พาขับรอบๆก็หมอเจี๊ยบปายยา คิดนานไหมล่ะ เราจะซื้อดีไหม หรือว่ายังไงดี ก็คิดนานครับ เพราะว่ามันเป็นของชิ้นใหญ่ ก็นานประมาณนึงแล้วแหละ แต่จริงๆเนี่ยเราใช้เวลากับสถานที่ตรงนี้มา สาม ปีได้แล้วครับ มูลค่าประมาณเท่าไหร่ ต้องบอกเลยว่าก็ประมาณ แปด หลักเลยครับ แต่ขายได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะรับไปดูแลต่อก็ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอิ่ม ก็ไม่ใช่ว่าอิ่มนะ เราก็อยากจะอยู่กับสถานที่ตรงนั้นไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าเราก็มีเป้าหมายอีกแบบหนึ่งในชีวิตกับแก้ว ว่าเราอยากจะหาสักที่เป็นที่หนึ่งเล็กๆ แล้วก็อยากจะปลูกผักกินเอง อยากทดลองวิถีชีวิตแบบหนึ่งครับ ก็ไม่อยากอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วสิใช่ไหม จริงๆก็ไม่เชิงแบบนั้นหรอก แต่เราก็ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่มันอยู่แบบนั้นครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ต้องมีนั่นมีนี่ แต่พอเรามีแก้วแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตมันเรียบง่าย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครอยากได้บ้านหลังนี้ ก็มีมาติดต่อนะครับ มาได้เลย แม่เรียกได้ว่างานนี้ประกาศไปแล้วแหละค่ะ แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแม้แต่อย่างใดค่ะ